สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะซายอยู่ที่นาค่ะ วันนี้ซายเซฮายนะคะ ก็จะมาเก็บมะม่วง เพราะว่าเราจะเอามะม่วงนี่ค่ะ ไปขายให้กับเด็กๆค่ะ <laughs> ขายให้เด็กๆ เพราะว่าต้นหอมเป็นแม่ค้านะคะ กำลังฝึกให้เขาเป็นแม่ค้า เขาทำได้เท่าไหร่เนี่ยเมื่อวานน่ะ
240 บาท
แล้ววันนี้ล่ะได้เท่าไหร่ วันนี้มีคนสั่งกี่คน
12 คน
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปเก็บมะม่วงที่ไหนกันเอ่ย จะเอามะม่วงอะไรมั่ง
มะม่วงมันกับม่วงเปรี้ยว
เหรอ แล้วมะม่วงเปรี้ยวเอาอะไรอ่ะ
ม่วงเปรี้ยว ไม่รู้
มะม่วง
ยายจะพาไปเอา
เอา
อกล่อง
อ๋อ เอาอกล่องไม่เอากอสอแล้ว กอสอมันเปรี้ยวไปใช่ไหม
ไม่ ใช่ มันได้น้อยด้วย
ลูกมันเล็กเกินไปไม่สูงด้วยแล้วก็มะม่วงมันต้นนี้
อ๋อ โอเคต้นหอมสวัสดีค่ะ นั่งลง ไม่เห็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ม่วงมันอยู่นู่น
เหรอ อือฮึ
เนี่ยข้างหน้า
โอเค เดี๋ยวพาต้นหอมไปเก็บ
โคตรดกเลย
เขาเป็นแม่ค้า
โคตรดกเลย
เนาะ
ถังอยู่ไหนถัง
ตะกร้า
ขายดีมาก
ตะกร้า เอามีดออกก่อน
ตะกร้า ตะกร้ามันน้อยไปยายจะนั่นถัง
ดัมมี่ไปไหนนี่
ยกมาเลยยกมายายจะมาล้างให้
ดัมมี่ ยกไป อันนี้เร็ว
ตัวนี้โคตรเปรี้ยวอ่ะยายบอก
มา
แต่เอาไม่ได้มันต้นเล็กเหรอ
หน้าตาเชื่องเชื่องเนาะ
ตัวนี้กลัวคน
อันนี้มา
ตัวนู้นดื้อจัด
มานี่
นี่มีมะม่วงมันกี่ลูกมา
ตัวเมียแทนที่จะไม่ดื้อ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอาไปเก็บเอามาหิ้ว
อย่าเพิ่งเก็บ
เก็บเลยมะม่วงมันกี่ลูกไปเอา
ตัวนี้ตัวผู้ นู่นตัวเมีย
ตัวนี้ มันสุกมันบ่แซ่บตัวนี้นะต้องกินดิบให้หมด
พี่ทรายเร็วๆ
ไปกัน เก็บที่ไหนบ้างคะ
นี่ต้นนี้มะม่วงมันสุกแล้วมันไม่อร่อย
อ๋อ
ม่วงมันสองลูก
ยายจะตีจะไปนั้น
สองลูก
ขั้วที่มันมีเยอะนี่เอาแบบนี้
เอาที่ขั้วเยอะ
เอาสองลูก
เอาถ้ามันเหลือลูกเดียวมันจะได้โตอีกเยอะๆ
ๆอ๋อ แล้วอย่างเงี้ยคะแม่
เอามาก่อนห้าลูกหนึ่งสองสาม
เอาลูกใหญ่เลย
เอาห้าลูก
ห้าลูกเหรอ
กี่ลูกมะม่วงมันมีกี่ลูก
ห้าลูกก่อนทีละห้า
มะม่วงมันกี่คน
ฮะ
กี่คนสั่ง
เจ็ด แปดเก้า สิบ11
กี่คนน่ะสั่งมะม่วงมันน่ะผักชี
12 13
หนึ่งสองสามสี่
14 15 16 17
ห้า
18 19 20 21 22 23 23
เดี๋ยว เขาเอาเปรี้ยวด้วยไม่ใช่หรอ
ตัวนี้ ฮะ ก็ใช่ไงนับแค่มะม่วงมันก่อน
ก็มะม่วงมัน10
ก็ลูกละห้าก็สองลูก
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเขาขายอย่างนี้
แล้วลืมแล้วเนี่ยพี่ทรายอ่ะทำสมองหนู
20 เมื่อกี้ได้ยินอยู่20
มงเลย 20เท่าไหร่
เอานับใหม่
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
10 11
12 13 14 15 16 17ไม่จ่าย
เอาคนที่จ่ายเอาที่เขาสั่งพรุ่งนี้เนี่ยอันไหนอันหน้าหรืออันหลัง
คนที่สั่งพรุ่งนี้ก็ทั้งหมดนี่แหละ
เอาแล้วไม่จ่ายอยู่ไหน
แต่ไม่นับข้างหลังอันที่จ่ายแล้วไม่ต้องเขียนราคาตรงนี้แล้วก็ติ๊ก
ไม่
ยาย หนูเขียนมาเข้าใจแล้วว่า
เอาเข้าใจก็เข้าใจ
23ลูก
มันไม่เยอะไปบอก23ลูกนะ
โอเค
เอาก็เพื่อน
มันกี่บาทเขาสั่ง
ก็มีคนสั่ง20ด้วยมีคนสั่ง15มีคนสั่ง10 บาท13ยายนี่
ไม่มันยังไม่โตเอาลูกโตๆมันก่อน
พี่สายมานี่ พี่สายไปเข้าคอกเป็ดแล้ว หมาลงไปเล่นน้ำอีกแล้ว พี่สาย ทำอะไรอ่ะ พี่สาย
จับลูกเป็ดอยู่
จับมันทำไม โอ้หมาลงน้ำอีกแล้ว หมาลงน้ำอีกแล้วอ่ะ
มา
ถือ
ฮะ เอามะม่วงตรงนี้ นี่น้องเป็ดเต็มเลย เขากินข้าวแล้วพ่อคะเป็ดกินข้าวแล้วคะพ่อ กินแล้วกินอะไรอีก หืม โอ้นนน้องค่ะน้อง ตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก นี่ ตัวน้อยๆ น่ารักมาก <laughs> มี10 ตัว ดูดูดู น่ารักมากเลย3 4 5 7 8 9 10 11 12อ้าว12เหรอ2 4 6 8 10 3 4 5 13 ตัว เต็มเลย น่ารัก อันนี้เขาเพิ่งคลอดนะคะ เพิ่งจะได้นี่แหละนี่น้องน้องก็โตอันนี้เพิ่งเกิดใหม่นี่ทางนู้นโตกันหมดแล้ว ตอนนี้ซายก็อยู่ในคอกเป็ดนะคะ ดูเป็ด จับเป็ดแล้วเมื่อกี้ จับตัวเล็กมาแล้วนะคะ ตัวหนึ่งน่ารัก น่ารักมาก ฮะ ว่า เก็บมะเขือนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ที่ร้านไม่มีมะเขือใช้ เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือกัน
มันเปรี้ยวไม่งั้น พี่ตายเก็บมะม่วงเสร็จแล้ว
ป้า เอาตะกร้ามาด้วยผักชี จะเดินไปนะครับ มะขามเทศเหลือไหมอ่ะ ผัก
พี่สายมาดูของสดพี่สายได้แล้วลูกนึง
เราไปเก็บมะเขือกัน พริกอะคะแม่ต้องเก็บไหมคะพริก
ไม่เก็บ เก็บ
เก็บแต่มะเขือ
อันที่ เก็บไว้อยู่เขาเก็บเอาลูกอ่อนๆไปไว้ให้เขากลับ มาก็ได้
ได้ไหม
ยังไม่แก่
โอ้ยเริ่มทำเลย
เอาเลย
ลูกใหญ่
โอ้จนเหลืองเลยเนี่ยเร็ว
ตอนนะ
จนแก่เลยไม่เอาแล้ว
เปียกอ่ะหนึ่ง อุ้ย พี่ชาย นี่ ยาย
อ่ะ
ฮะ
เด็ดมาได้ข้วน
ผักชี เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บมะเขือก่อนนะคะ เพราะว่ามะเขือหมดนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านเนี่ยเราจะไปปอกมะม่วงให้ต้นหอมไปขายพรุ่งนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันเลยขอเก็บ
ปอกใส่ถุงสูงๆแล้วก็ไปแช่ด้วย
มะเขือก่อนนะคะ
ยาย ได้มาจำนวนหนึ่ง
เออ
ได้มาจำนวนหนึ่ง
อร่อยนี่ต้นอะไร
คะน้า
เหรอทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
พริกเยอะมาก
มาดูดิ
ดูดิ
เด็ดดู
เนี่ยต้นแค่นี้พริกดกมาก นี่เขาเรียกพริกชี้ฟ้า แต่มันไม่ยอมแดงสักทีเนาะ มันก็เขียวอยู่อย่างเงี้ย อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ แต่ว่าพอทรายเห็นพริกแล้วทรายเสียดาย ก็เลยมาเก็บก่อน ดูสิ เยอะมาก พริกล้วนๆเลย
หอมจัง
อุ้ย นี่
เดี๋ยวนะ ยายแบบเดิมเด้อ เดี๋ยวหนูไปเขียนชื่อเองเด้อยาย ยายมัดให้หนูก่อน
หารายได้ เขาหารายได้ของเขา
บอกไม่ได้ค่ะ อะไร เราต้องทำ สูตรเดิม เพิ่มเติมคือใส่เกลือ
มะขามเทศค่ะ อร่อยมาก เขียวก็หวาน โอ้ อร่อยจุง ไหนกินน้ำหน่อย
ยังทำไม่เสร็จ
เอามาชิมด้วย
ใส่3ช้อน เดี๋ยวลดให้เหลือหนึ่งไม่เหลือ
อื้อหือ น่ากินมาก
เด็กน้อยมันไม่กินเผ็ดบ่แม่
เสร็จแล้วเหรอ เอาน้อง
อร่อย
ไหนชิมดู อร่อยไหมใส่โซดาเหรอเนี้ย
ล้างมือ ใช่ เดี๋ยวซ่าไปหน่อย แต่ไม่ค่อยหวาน
อือหือ อ้ายอร่อยมาก
เพิ่มเกลือไหม
ใส่เกลือเลยเหรอ
ไม่ยังไม่ได้ใส่
เหมือนใส่เลยนะนี่
ลูกใส่3ช้อนเองนะ
เหรอ
ใช่มาแล้ว
น้องหิวข้าว เอาฟูจังเข้ายัง เดี๋ยวน้องมาวิ่งวิ่งเข้านะ
นี่เดี๋ยวน้องตีกันเนี่ย เดี๋ยวก็ตีกัน
เอาน้องเข้าบ้านก่อน
ไม่เข้า ปูจางเข้ามาเข้ามาแล้ว
ใครมาผัก
ยายแดง ใส่ยังไงดี ใส่ประมาณ1ช้อนแล้วกัน
อืม
มาที่เรือมาจะ
เขากำมาให้กิน
เออ
เท่านี้ไหมอ่ะ
เขากล้อง
เออว่า
อีก1ช้อนหรือว่ายายใส่2 ช้อน
เขากำจะบอก
เออ
แล้วทุกทีเท่าไหร่ล่ะใส่เยอะไหมล่ะ
ใส่เยอะกว่านี้อ่ะ
อีกครึ่งเดียวก็พอเท่านั้นแหละ อืม
ไม่อยากกินมันเลย
ยั่งว่าท่านได้เลยเกิดประมน เอามาอิวออยอะไรนะเอามาปู
ยิวมอยขาย
เฮ็ดแม่พอพันแม่พันเนาะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำอ้อยข้างบนบ้านมากินก็ได้
น้าแดงสวัสดีค่ะอาแดงสวัสดีค่ะ
จ้า ทำอะไรกินมะม่วง
ทำอะไรบอกนี้
ทำมะม่วงขาย
โอ้
เอาไปขายที่โรงเรียน
นะโอ้โถ แม่ค้ามาเนี่ย
แม่ค้าคะเนี่ย วันนี้
ดีมากเลย
ได้เท่าไหร่บอก
240
เออ
ขายเองขายคนเดียว
ดีได้ล่ะ
<laughs> ดีค่ะ
เห็นบ่ปอมเฮามันมงมันกันแม่มันให้เฮ็ดให้ขายนะ
ฮะ
เขียนถึงใครละ
ถึงคำว่าถึงพีม
ครีมแล้วต่อไปใคร
ต่อไปโฟวิน
โฟวิน
โควิด20 บาทตลอดบอก
ไม่โฟวินเพิ่งสั่งวันนี้
บอกถุงละ20บอก
แดงแดงข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
อันนี้มะม่วงมันก็ใกล้จะหมอกปอกหมดแล้ว
ข้าวกำ
อย่าเหลือมะม่วงเปรี้ยวค่ะ
ข้าวเหนียว
ปอกเก็บไว้
นั้นไม่เห็นชื่อแล้ว
เห็น
เห็นบอก
ตอนนี้นะคะก็ทำให้ต้นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซายเซฮายด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บายผักชีไหมบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด้อ <laughs>